ได้ครับ
เพราะว่าทัวร์ลงคุณเอกเยอะนะที่ผ่านมานะ
ก็
ตั้งแต่ตอนคดีคุณแตงโมนี่คือไปสอนให้กับเจ้าหน้าที่กองทัพมาถูกไหม
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ครับครับครับก็จะสอนเกี่ยวกับ
ใช่ไหมคะ
AI แล้วก็การนำ AI ไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพมากสุดนะเพราะว่าทุกวันนี้คนใช้ AI
นิติ digital forensic ไขความจริงทั้งหมดถ้าหากเกิดขึ้นกับท่านในอนาคตคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับห้ามพลาดนะครับที่พี่เอกราชกำลังพูดกับพี่เมย์ตอนนี้นะครับ เทคโนโลยีมันไปไกลแล้วนะครับมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับพี่เอกราชเป็นใคร ก็เป็นพยานในคดีแตงโมที่ไขความจริงและตามหาความจริงของคดีแตงโมนะครับที่พัฒนาซอฟต์แวร์เจาะข้อพิรุธการเดินเรือของแตงโมว่าคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ และ EP นี้นะครับเกี่ยวกับกองทัพไทยที่พี่เอกราช ได้เป็นทัพหนุนหลังช่วยเบื้องหลังอีกด้วยครับ ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับและเทคโนโลยีนี้จะถูกนำมาใช้กับคดีแตงโมในอนาคตด้วยเช่นกันและทุกเทคโนโลยีนี้ถูกนำมาใช้กับคดีหลักก็คือคดีกำแพงเพชรผอ.ระพีถ้าใครเคยจำข่าวนะครับ ฝากด้วยนะครับ EP นี้ช่องผมช่องหลักทีมงานคุณหมอธวัชชัยนะครับผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านถ้าหากมันเกิดขึ้นกับตัวท่านหรือคนในครอบครัวท่าน เครื่องมือตัวนี้ มันสามารถตามหาความจริงให้ท่านได้ในความยุติธรรม ฝากด้วยนะครับทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาในใต้คอมเมนต์ผมนะครับเป็นพลังบวกของพวกเรานะครับ ความยุติธรรมไม่มีวันหมดเวลาสำหรับคดีแตงโมนะครับ แล้วรอเลยครับ
เขาก็ตอบโต้เราเร็วนะ คุณเอกราช เอาในฐานะที่คุณเชี่ยวชาญทางด้านของ เทคโนโลยีนะคะเอา เขาเรียกว่าอะไรนะโปรไฟล์หน่อยโปรไฟล์หน่อยไปสอนกองทัพโปรไฟล์คุณเอกราช มีไหมคะ
อะไรครับชกขึ้นก็ได้ครับ
เพราะว่าทัวร์ลงคุณเอกเยอะนะที่ผ่านมานะ
ก็
ตั้งแต่ตอนคดีคุณแตงโมนี่คือไปสอนให้กับเจ้าหน้าที่กองทัพมาถูกไหม
ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ครับครับครับ
ใช่ไหมคะ
ก็จะสอนเกี่ยวกับ AI แล้วก็การนำ AI ไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพมากสุดนะเพราะว่าทุกวันนี้คนใช้ AI กัน เยอะอยู่แล้วนะพี่เมย์แต่ว่าจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดหรือว่าให้ใช้ให้ปลอดภัยใช้ยังไงนะครับแล้วเอาไปต่อยอด กับการใช้งานที่มีอยู่แล้วเนี่ยยังไง อันนั้นคือสิ่งที่ผมไปบรรยายครับจริงๆจะบรรยายในมหาลัยด้วยครับไม่ใช่แค่
ค่ะ
ทางทหารอย่างเดียวครับ
ค่ะก็จะได้บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เรามาพูดคุยวันนี้กันยังไงนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เข้าใจ
นะครับ ครับ
คำถาม เจอมือถือเนี่ยเราใช้ความเป็น digital forensic หรือว่าเรื่องของการแกะรอยจากมือถือมันบอกได้ไหมคะใครจัดฉากกันแน่ใครสร้างละครกันแน่
ครับ ครับ โอเคครับ ก็เริ่มอย่างนี้ดีกว่าพี่เมย์ผมรู้ข่าวนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับก็คือจากคุณหมอธวัชชัยนะครับแท็กมาตอนคืนเลยนะครับก็ ความรู้สึกแรกก็คือง่ายเลยนะครับพอเราเห็นโทรศัพท์มือถือเห็นของที่อยู่ในมือถือเนี่ยมันง่ายในมุมของ Digital Forensic นะครับต้องบอกว่าเวลาเราพิสูจน์กันจริงๆอะครับเราไม่ได้พิสูจน์คอนเทนต์ที่อยู่ในมือถือว่าใครจัดฉากหรือใครจะเป็นไทยหรือจะเป็นกัมพูชาใช่ไหมครับแต่เวลาเราพิสูจน์กันจริงๆอะครับด้าน digital forensic เนี่ยเราสามารถดูดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในมือถือเนี่ยออกมาได้นะครับผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งที่ผมทำกับคุณหมอธวัชชัยแล้วกันนะครับเป็นการพิสูจน์การตายว่าเป็น ฆาตกรรมหรือว่าเป็นฆ่าตัวตายเองนะครับ ถ้าได้การ อนุญาตจากญาติแล้วเราได้มือถือมาทั้งหมดนะครับทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของวิดีโอพี่เมย์ สมมติว่าวันนี้เราได้มาทั้งหมดแล้วแล้วเราสามารถที่จะ access เข้าไปที่มือถือได้ใช่ไหมครับในมือถือเนี่ยเวลาเขาดึงข้อมูลออกมาครับมันไม่ได้มีแค่รูปหรือว่าวิดีโอนะครับเขาจะดูที่ว่าข้อมูลอะไรบ้างที่โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันฝังเรื่องของ latitude longitude หรือว่าตำแหน่งเอาไว้บ้างมันไม่ใช่มีแค่รูปหรือว่าวิดีโอที่มันจะฝังเอาไว้ที่เราเรียกว่า metadata นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพิสูจน์กันจริงๆอะครับเราจะดึงข้อมูลออกมาทีนี้เวลามันมาร้อยเรียงเป็นไทม์ไลน์อะครับไม่ว่าจะเป็นรูปวิดีโอหรือ
ค่ะ
media file ที่ฝังอยู่ในมือถือนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเราอย่างเงี้ยเราใช้งานทั่วไปเราจะไม่เห็นข้อมูลพวกนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับทีนี้เวลาเราพิสูจน์กันจริงๆเนี่ยแม้กระทั่งข้อมูลที่ถูกลบไปแล้วก็สามารถที่จะเอามา ยืนยันได้ถูกไหมครับทีนี้
อืม
วันนี้เนี่ยเราถกเถียงกันว่าใครเป็นคนจัดฉากหรือว่าข้อมูลเนี่ยเท็จหรือจริงถูกไหมครับแต่จริงๆเวลาเราดึงข้อมูลออกมาเนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วครับ ว่า ถูกถ่ายอยู่ที่ไหนเวลาไหนนะครับตำแหน่งไหนแม้กระทั่งเสาสัญญาณที่ตัวนี้ไปเกาะ ที่โทรศัพท์มือถือไปเกาะนะครับเราก็สามารถที่จะดึงออกมาแล้วมันก็จะเป็น report ให้เราเพราะฉะนั้นเวลาเรายืนยันข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับเรายืนยันที่ตำแหน่งก่อนนะครับตำแหน่งมันอยู่ฝั่งไหนอันนี้มัน รู้ชัดอยู่แล้วนะครับตำแหน่งไม่พอครับเราก็จะเอาพวกรูปต่างๆหรือว่าวิดีโอนะครับมาเรียงกัน ตามไทม์ไลน์ทีนี้ อันนี้พี่แอบบอกพี่เมย์ก่อนแล้วกันว่าเราไม่ใช่รู้แค่ว่าวิดีโอนั้นมันทำอะไรนะครับ
อืม
เรารู้ถึงขนาด ไปที่ไหนเมื่อไหร่
อืม
นะครับแล้วมันก็มีหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วไงครับว่าในรูปนั้นเนี่ยเขาทำอะไรเขากำลังถ่ายทุ่นระเบิดหรือว่าฝังอะไรไว้ถูกไหมครับแล้วเรารู้ละติจูดลองติจูดเราก็เอามาร้อยเรียงเลยทีนี้เราสามารถที่จะ map ได้เลยครับว่าเส้นทางทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เอาให้ซอฟต์แวร์มันวิเคราะห์นะครับรัศมีทั้งหมดที่โทรศัพท์เครื่องนี้มันไปเนี่ยนะครับ
อืม
มาจากไหนไปที่ไหนนะครับแล้วก็ตำแหน่งไหนเรารู้ได้มากกว่านั้นอีกรู้ได้มากกว่าใครใส่ชุดนึกภาพใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ
อืม
digital forensic เนี่ยวันนี้เอาจริงถ้าเกิดว่า ทางกัมพูชาเนี่ย ควรจะโพสต์ด้วยซ้ำว่าขอบคุณประเทศไทยด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปลอมขึ้นมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพิสูจน์กันจริงๆอ่ะมันก็รู้อยู่แล้วว่าปลอม
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับ ถ้ามีการพิสูจน์กันเนี่ย ก็ไม่พ้นเรื่องของ digital forensic อยู่แล้วพี่เมย์
ค่ะ
เพราะนั้นยังไงซะก็รู้และยิ่งสามารถ access เข้าโทรศัพท์ได้ด้วยเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือสามารถเปิดรูปได้เปิดวิดีโอได้นั่นหมายความว่าเครื่องนั้นอาจจะไม่ได้ใส่รหัสไว้
อืม
นะครับหรืออาจจะสามารถเดารหัสได้แน่นอนเราเห็นทุกอย่างที่อยู่ข้างในใช่ไหมครับก็ส่งพิสูจน์หลักฐานเลยครับ
อืม
ง่ายมากเลยแต่ทีนี้ขั้นตอนในการเก็บหลักฐานนะครับมันก็ต้องดูว่าทางทหารกับ ของตำรวจเนี่ยนะครับมีวิธีการเหมือนกันหรือเปล่าแต่เดาว่าเหมือนกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นพอเราได้ พอเราได้หลักฐานตรงนี้มานะครับมันต้องมีการเก็บหลักฐานแบบไม่เจือปนหรือไม่ปนเปื้อนก่อนนะครับแล้วก็เอาส่งพิสูจน์หลักฐานนะครับสิ่งนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ
digital forensic หรือว่า ทางนิติวิทยาศาสตร์ทางด้านดิจิทัล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเราสมมติว่าวันนี้นะถ้าเรามีอันนี้แล้วเนี่ยผมสรุปให้เลยว่า ไปศาลพระภูมิก็ได้ไม่ต้องศาลโลกก็ได้
เออ
ศาลพระภูมิก็รู้นะครับว่ามันมาจากไหนใครทำอะไรยังไงนะครับและมันมีข้อความที่อยู่ข้างในอีกมันไม่ใช่แค่เรื่องของวิดีโอแล้ว
ค่ะ
นะครับเผลอๆเราอาจจะรู้ถึงต้นตอเลยด้วยซ้ำถ้าเราเอาตรงนี้ส่งพิสูจน์หลักฐานแล้วก็
หลายอย่างที่อยู่ข้างใน
ถูกต้องครับพี่เมย์
ค่ะอย่างเงี้ยข้อมูลที่ได้มาน่ะจะนำไปต่อยอดยังไงคะ
คืออย่างน้อยสุดเนี่ยถ้าจะพิสูจน์อย่างที่ว่าเนี่ยตัวอย่างก็คืออาจจะเห็นตั้งแต่ว่าเขาเดินออกจากบ้านเลย
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็แต่งชุดทหารแล้วก็ไปฝึกตรงไหนตั้งนานแล้วนะมันอยู่ได้เป็นปีนี่
ค่ะ ค่ะ
กระทั่งไปอยู่จุดนี้แล้วที่ไอ้ตรงที่ฝังเนี่ยนะไอ้ที่มันมีภาพไปฝังใช่ไหมอยู่ตรงไหนแลดลองรู้
ใช่
ค่ะ
เผลอๆอ้าวอยากพิสูจน์มันเดินไปเลย
เออ
เอาเจ้าที่ IoT เนี่ยแหละไปดูเลยแล้ว
ถูกครับ
ค่ะ
ก็จะเจอตรงนั้น
อืม
พอเจอปั๊บก็บอกนี่ไงของคุณดูจากไอ้ตัวนี้นี่คือวิธีการเช็คใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้เล่นได้เลย
แล้วแถมไอ้พื้นที่ที่ฝังอ่ะ
จะรู้เลย
อยู่ในแผ่นดินไทยหรือเปล่า
ใช่
มันจะรู้เลยจะรู้ทุกอย่าง
หรืออยู่ตรงไหน
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
เอ้ยเห็นบอกว่าในคลิปเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ด้วยก็เห็นทะเบียนใช่ครับ
ของกัมพูชาด้วย มีคลิปช่วงหนึ่งที่เหมือนกำลังถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ที่เป็นทะเบียน
มีทะเบียนกัมพูชาอยู่
อ่า
กัมพูชา
เดี๋ยวก็จะหาว่าปลอมอีกใช่ไหมครับพี่เมย์
เราจะฉาดละเอียดไปเปล่า
เขาก็บอกเหมือนตอนนี้ก็ยิงไอ้แกลสไอ้ BM21 อ่ะ
ครับ
แล้วมีรถเรามีทะเบียนกัมพูชาอยู่ใช่ไหมแล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
บอกไม่จริงอะไรเงี้ย
ครับ
แต่เนี่ยเปิดดูแล้วก็ไล่กลับไปที่บ้านเลย
ใช่ครับ
ก่อนจากบ้านเนี่ยหอมภรรยาหรือเปล่าแล้วค่อยออกมาใช่ไหมอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะซึ่งอยู่ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยก็จะเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์ที่มีทะเบียนกัมพูชา
อืม
อยู่ด้านหลังเหมือนกันนะต้องเป็น
ทีนี้มันง่ายอย่างนี้นะพี่เมย์ คือไอไฟล์ที่อยู่ในเครื่องอะครับ มันจะง่ายตรงที่ว่ามันเป็นต้นฉบับที่อยู่ในเครื่องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ถูกผ่านการส่งต่อใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
Metadata เนี่ยถูกต้อง
ค่ะ
ละติจูดลองติจูดเวลา
ใช่
นะครับแล้วก็เครื่องว่าถ่ายด้วยเครื่องอะไรนะครับแม้กระทั่ง
ค่ะ
IMEI หรือซิมที่อยู่ในนี้มันก็รู้อยู่แล้วว่าซิมจากไหน
ชัดเจนพิสูจน์ได้
ชัดเจนอยู่แล้วครับ
แล้วก็ซื
นี่มอเตอร์ไซ้ค์
อจากไหนถ้าเกิดเขาลงทะเบียนก็รู้
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
นี่มอเตอร์ไซค์คุณผู้ชมคะมอเตอร์ไซค์ที่ข้างหลัง
ครับ
อ๋อข้างหลังอ่ะ
ถูกไหม ป้ายทะเบียนกัมพูชามาดามดูแล้วเป็นไงบ้างคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นเฟซเนี่ยมันไม่ใช่ละค่ะ
ถูกครับ
คือเขาก็พยายามที่จะตอบโต้แหละแล้วเอาจริงๆก็ต้องบอกว่าเขาตอบโต้เราเร็วแต่ว่ามันไอ้เรื่องนี้มันพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วแต่ประเด็นก็คือพอพิสูจน์แล้วอย่างที่เสนงว่าเอามาทำอะไรต่อ
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
อันนี้จะดีเพราะว่ามันจะมาสามารถไปเทียบว่าเขาปฏิเสธใช่ไหม
ค่ะ
แล้วความจริงเป็นไงที่เราพยายามจะทำเรื่องนี้ว่า ข้อมูลเท็จยังไงความจริงเป็นยังไงแล้วก็ไปประกบกันแล้วไปแฉ
อืม
แล้วเอาเนี้ยแฉไปที่ไอ้ ทางญี่ปุ่นก็ได้ตอนนี้เขาจะเป็นประธานในอนุสัญญาออตตาวาเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะได้รู้ว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีความซื่อสัตย์ แล้วนี่ทำให้เรื่องอื่นๆที่เขาพูดมาเนี่ยจะเสียหมดเลย
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ทำให้เราได้เปรียบเวลาที่จะไปคุยนานาชาติอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ เออ
นานๆจะจับได้ชัดๆอย่างเงี้ย
เจ๋งๆขนาด
แล้วยังพูดกลับอีกนะคล้ายๆว่าปฏิเสธด้วยยิ่งไปกันใหญ่เลย
อืม
เหมือนกับจับได้คาสารนะ
แล้ว
จนด้วยหลักฐาน
แต่เขาก็ยังปฏิเสธได้นะว่าเราเอาคนสุรินทร์ที่พูดเขมรคล่องเนี่ยมาใส่ชุด
มันไล่ตามไอ้นี่ได้ไงโทรศัพท์มันจะรู้แล้วที่ออกจากบ้านตรงไหนก็อาจจะมาจากพนมเปญก็ได้คนมาฝังใช่ไหมได้หมดเลย
ใช่เพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้และเราก็เอามาเล่นต่อได้ด้วยเป็นหลักฐานสำคัญถูกไหมคะ
ครับ มันจะมีอีกประเด็นนึงครับพี่เมย์ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเครื่องนั้นไม่ได้เปิดGPS หรือว่า สัญญาณมันไม่สามารถที่จะแท็กได้ใช่ไหมครับเวลาเราตรวจพิสูจน์หลักฐานจริงๆอ่ะมันไม่ได้ดูแค่ latitude longitude อย่างเดียวมันดูอย่างอื่นประกอบด้วยซึ่งอย่าลืมว่าเราได้ทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเพราะฉะนั้นนะครับต่อให้ไม่ได้เปิดGPS
ค่ะ
นะครับเราก็มีหลักฐานอื่นๆประกอบนะครับซึ่งมันเป็นนิติวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
สามารถที่จะไล่ได้หมด
ใช่ครับ
โทรศัพท์ตรงไหนเมื่อไหร่ก็รู้หมดนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วตรงนี้ถ้าทำดีๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่า ต่างชาติเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
ค่ะ
ครับ
แล้วเราควรจะต้องทำถ้าเล่นเป็นซีรีส์นะวันนี้เจอใช่ไหมอีกวันนึงเป็นวันไปส่งที่พิสูจน์หลักฐาน
ค่ะ
แล้วก็ออกข่าวไปอีกวันก็บอกว่าเนี่ยอีก2วันได้ข่าวแล้วนะ วันที่3ก็เจอข้อมูลว่าจริงๆอยู่ตรงนั้นอยู่พนมเปญเดินมา
ยันหลักเขา
แล้วขึ้นไปแต่งชุดทหารตรงไหนเดินมาตรงไหนอาบน้ำเมื่อไหร่
อืม
ไล่มาเรื่อยกระทั่งมาถึงตรงนี้
อืม
ไอ้ที่สนุกอ้าวมีตรงนี้เหรอ พาคนไปดูไหมเอา IoT ไปดูดีกว่าก็ไปที่รัฐลองนี่อะไร
เออ
อย่างนี้มันจะเป็นซีรีส์
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องควรจะแถลง
อืม
เพื่อให้ต่างชาติเห็นเป็นข่าวแล้วมีคนมาตามแล้วให้นักข่าวต่างชาติตามก็ได้พวกที่ชอบทำข่าวสงครามมาตามดูพิสูจน์หลักฐาน
ว่ามันเป็นยังไงมันก็จะเป็นประโยชน์มากเลยนะคะในการที่ตอบโต้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่คราวนี้